อปู่ขาวแปดศอกผู้ศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าสิเป็น
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมเดินทางนะครับ ไปที่ศาลปู่ขาว นะครับเมื่อนี้มีความคิดว่าอยากมาไหว้ปู่
อืม
นะครับผมแล้วก็มี ความคิดว่าอยากจะขอน้ำปู่ไหม
จ้ะ
เนาะ นะครับ เดี๋ยวขอแบบไรเดี๋ยวขอไปชมกัน
มาหลายเทื่อแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาส
แม่ครับ
ที่สิขอนำปู่มารอบนี้คือมีความมา คิดอยากมาขอแหม
มาขอน้ำปู่ก็เลย
เออขอสักเทื่อแต่ว่าตอนนั้นตาก็บ่ได้ตั้งใจขอแหมก็คือจุดธูปยกมือขึ้นใส่หัวแล้วก็จุดลงไป
ต้นนั้นจุดเด่นอยู่
เขาทั้งเพื่อนบ้านเขาทั้งรัฐบาลเลย
แม่น วันนี้เรามา
อืม
เข้า เขามีอีกท่าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ครับผ้าเขามาขังเคินว่าหลังวัดเนาะ
จ้าแล้ว
ขางวัดมาเสียนไม้นะครับผมแก่เคสบ้าง
แก้เครียดแต่เพื่อเพิ่นให้โชค
บาคาแมนครับผมก็เลยได้เขาอีกทางหนึ่ง FC อาจจะไม่คุ้นเส้นทางนี้นะครับ พาไปหาพิษพา FC ไปหาปูขาว แปดศอกนะครับผม ก่อนที่เราจะไปหาพ่อแมวนะครับโทรบอกพ่อแล้วว่ามาหอดแล้ว ก็เลยว่าสิขอมาหาปูก่อน จำได้หรือยังครับท่านผู้ชม ใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อ โน่นครับบ้านพระเนาอยู่ข้างหน้าครับซ้ายมือเราก็จะเป็น ศาลปู่ขาวนะครับผมวัดบ้านพระเนา นะครับ ตามนี้นะท่านผู้ชม
ถึงแล้ว
นี่ครับศาลปู่ เดี๋ยวมาจอดรถมุมอีกจอดรถมันยังได้จอดหมองไม่เด้ แกเคส โอเคนะท่านผู้ชมครับ
เพื่อว่าสิบ่ได้
ถึงแล้วนะครับผม
อิหยังที่ซ้ำซากแม่นบ่
แมนครับ
ซ้ำๆซากๆเปลี่ยนมุมใหม่
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอรรถวิสุภาพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ศาลปู่ขาวแปดศอกนะครับผมวันนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมครับอยากจะมาจุดธูป นะครับอยากจะมาขอโชคกับปู่ นะครับผมกับปู่ขาวนะครับ FC ใครที่ยังจำได้นะครับผมงวดก่อนๆนะครับที่วิมาจุดได้
360
360นะครับผมปรากฏว่าเลขเขาเข้า ทั้งรัฐบาลไทย และก็เพื่อนบ้านด้วย
จ้ะ
นะครับผมแล้วก็วันนี้มีโอกาสว่านะครับผมอยากจะมาจุดขอกับปู่อีกครั้งหนึ่งให้ FC นะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปหาพ่อแมวนะครับก็โทรบอกพ่อแล้วว่ามาถึงแล้วจะมาทำความสะอาดศาลให้ปู่ด้วยแล้วก็จะมาขอโชคขอลาภกับปู่วันนี้ถือโอกาสมา
แล้วตัวนี้ให้ FC แยกแยะว่าเป็นการขอส่วนตัว
แมน ตัวนี้เป็นการขอส่วนตัวนะครับผมวันนี้ถือว่าวันนี้เรามา
จ้ะ
ทำความสะอาดศาลให้ปู่
จ้ะ
นะครับทำความสะอาดศาลให้ปู่นะครับผมแล้วก็จะมาขอโชคขอลาภนำ นะครับผมวันนี้ก็ได้ของไหว้มาให้ปู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะครับผมครั้งแรกนะท่านผู้ชม นานๆเลยนะครับผมแบบ ทุกครั้งมาแล้วก็ไม่ได้ขอเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับผม FC บอกว่าเห็นแต่บ่าวศักดิ์ก็วิ่งไปขอสถานที่อื่นๆนะครับกับปู่ทำไมไม่ขอบ้างนะครับผมก็เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นให้พ่อแมวเป็นคนที่ขอโชคขอลาภทำพิธีต่างๆแต่ว่าวันนี้นะครับผมถือว่าผมมาทำความสะอาดศาลปู่
จ้ะ
ขอโชคให้ FC
ขอโชคนำ
นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเผื่อ FC ชอบนะครับผมจะเป็นยังไงวันนี้มีแปลกๆด้วยนะครับวันนี้ผมจะ จับปิงปองด้วยอธิษฐานบอกกล่าวปู่พาจับปิงปองนำนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเราไปด้วยกันเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ปู่ขาว8 ศอกนะครับท่านผู้ชมนะครับ FC หลายท่านก็ติดตามนะครับผมทางช่องนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้พอแต่มาหอดปุ๊บร่มเย็นจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย เหมือนปู่รับรู้นะท่านผู้ชม ผมว่าเหมือนปู่จะรับรู้นะครับผมว่า นี่เรามา
เปิดให้แน่
ไป เปิดประตูก่อนครับท่านผู้ชม ออกเด้อถอยเด้อ นี่ครับ เปิดออกแล้ว กว้างขวางดีนะท่านผู้ชมครับลมเย็นสบายลมเย็นน้องมันนี่เนาะ
จ้ะวันนี้ลมเย็นอากาศดีมาก
อากาศดี
กวาดออกก่อน
วันนี้ก็พ่อแมวก็ยังติดแขกอยู่นะท่านผู้ชมนะครับมี
โอ้ยเป็นหวัดเด้อ
ลูกศิษย์นะครับผมมี FC มาครับเดินทางมาหาพ่อแมวที่บ้าน นะครับผม มาทุกวันเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมก็ถือว่า นะครับก็ พ่อแมวก็ได้นะครับผมดูแล้วก็ได้รักษาได้หลายๆอย่างนะท่านผู้ชมนะครับ ทั้งเรื่องต่างๆนะครับผมก็ปรึกษาก็ต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะครับผม บางท่านก็มาไม่เจอพ่อแมวก็กลับบ้านเฉยๆก็มีนะครับบางครั้งก็ นะครับเนาะมาถูกช่วงวันที่พ่อแมวติดธุระนะครับ
ต้องเจอกับธุระด่วนๆ
ถ้าเป็นไปได้ก็โทรเช็คล่วงหน้านะครับผมหรือว่าบางครั้งก็พ่อแมวก็ติดธุระด่วนเหมือนกันนะครับบางครั้งก็ต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะครับผมตามที่ หลายท่านนะครับผมได้ทักบอกว่ามาถึงแล้วก็ไม่เจอพ่อก็มีนะครับผม ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับผม ขออภัย FC เป็นอย่างสูงเลยเด้อแทนพ่อด้วยนะครับบางครั้งแกก็ แต่ว่าบางครั้งพ่อแล้วก็นัดไว้อยู่ได้แต่บางครั้งเราลืมไหม
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
<laughs> หลงหน้าหลงหลังคือกัน
แกลืมจริงนะครับผมไม่ใช่แค่กับ FC นะครับกับผมแกก็ยังลืม นะครับบางครั้งก็
นัดกันไว้อย่างดีแต่กลับมาเอาไปทางนอกล่ะ
แม่นครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือธุระด่วนของพ่อกับเพิ่นก็ไล่กันเนาะบางครั้งก็นัด FC จริงก็จริงนะครับแต่บางครั้งถึงวันก็ มีคนเป็นนู่นเป็นนี่นะครับแกก็ต้องได้เดินทางไปดู นะครับผม ใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้จะพามาขอปู่เด้อ FC ทุกท่าน
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเด้อ FC
ปู่ขาวนะครับท่านผู้ชมครับนี่
ความเชื่อ ส่วนบุคคล
ดูดีๆผมว่าเหมือนมีตัวเลขอะไรอยู่ด้านหลังปู่ครับใครเห็นบ้าง
เจ็บคอเนาะ
มีใครเห็นบ้างครับด้านหลัง
เป็นหวัด
ผมเห็นเป็น77แล้วก็4ผมเห็นเป็น460แล้วก็77นะครับที่ผมเห็นนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับเห็นเหมือนกันไหม2ตัวก็มี45 1ตัวแล้วก็มี77ด้วยนะครับ วีมาเบิ่งเลขวีเอา วีลุกมานี่เบิ่ง ว่ามันเลขหยังวีเอามาเบิ่งนำกันเลย เบิ่งนึงคือ463
อู้45
แต่ว่า45นี่ชัดแฮะเนาะ
พี่เห็น45ชัดๆเลย
45ตัวใหญ่นะครับผมแต่ถ้าตีเป็นตัวเลขผมเห็นเป็น463นะครับ ชัดบ่
ชัด
ท่านผู้ชมครับ
ชัดแฮง
ไม่แน่นะครับผมปู่อาจจะให้โชคผมแล้วก็ไม่แน่นะครับ
จะเรื่องกับ45คือก็คือ45ก็คือ43
เนาะ ถ้าว่า45นี่ชัดแห้งนะครับมุมนี้เอา มุมนี้ชัดเจนนะครับผม45นะครับ อ่ะเดี๋ยวจังว่ากัน นะครับผมเดี๋ยวเราเตรียมบอกปู่ นะครับ มีคุณแม่เขาส่งบุหรี่มาเนาะ
แม่นจ้ะ
ห่อแล้วเด้อแม่เด้อ นี่ครับ เดี๋ยวในระหว่างที่วิเตรียมของไหว้นะครับผมจะให้ FC ทางบ้านอธิษฐาน นะครับบอกกล่าวปู่ บอกกล่าวปู่เลยเด้อนะครับผม วันนี้เราก็มีพวงมาลัยด้วย นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ตามที่บอกเลยนะครับผมมาทำความสะอาดศาลให้ปู่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นะครับผมอยู่ด้านล่างก็จะกวาดให้ปู่นะครับผมแต่ตอนนี้กวาดด้านบนเสร็จแล้วนะครับก็ นะครับวันนี้ก็ตามที่ผมบอกนะท่านผู้ชม นะครับวันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับปู่ขาว8ศอกนะท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น แนวทางของเพื่อนบ้านนะครับผมหรือว่ารัฐบาลไทย นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า
ค่ะ
FC ตอนนั้นเขาบอกว่าวิมาขอกับปู่ตอนนั้นได้630บ่ โอ้ 360 นะครับผมก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็เลยมา
360 360
ทำให้ FC เผื่อ FC อยากไปเที่ยวเพื่อนบ้าน
ค่ะ
นะครับผมก่อนที่รัฐบาลไทยออกนะครับผม
หรือว่าจะตาม ของรัฐบาลเราก็ได้แต่ว่ากะให้แยกแยะเป็นของขอส่วนตัว
แมนครับผม แมนครับผม
กับของพ่อแมวเนาะ
ตัวนี้โบแมนของพ่อแมวด้วยครับเด้อนะครับตอนนี้พ่อติดแขกอยู่ที่บ้านอยู่
จ้ะ
นะครับผมก็เลย
ก็เลยว่าเอาจังซี่
มาทำความสะอาดล่อ <laughs> แมน
บ่เคยได้มักขอแบบ เป็นทางการจักเทื่อกับปู่ก็เลยว่ามามื้อนี้ก็ถือว่าคิดอยากมาเว้ากับบ่าวศักดิ์เมื่อวานว่า
แมนครับผม แมนคิดจากมากับปูมาขอน้ำปูนี่แหละ
บ่าวศักดิ์ไปเถาะไปขอน้ำปู่ลองขอเบิ่งหม้องอื่นแต่เราก็ไปขอ
แมน
หลายหม้องหลายบ่อนแล้วเราก็ไปขอได้อยู่แต่ว่าหม้องปู่นี่
ครับ
สถานที่ตรงนี้เราไม่เคยขอแบบจริงๆจังๆ
แมนครับ กับพอดีเลยมื้อนี้ครับเดี๋ยวเสร็จธุระพอเสร็จธุระแล้วก็จังไปหาพ่ออยู่ในบ้าน
ค่ะ จ้ะ
นะครับผมในตอนนี้เรามา นี่ละขอน้ำปูก่อนครับผมฝาก FC เนาะนะครับ
ค่ะเพื่อปู่เพิ่นให้โชคเนาะ
แมนครับผมแล้ววันนี้จะมีการจุดธูป1ดอกนะครับผมธูปตัวเลขแล้วก็จับปิงปองเลขท้าย2ตัว นะครับผมเป็นครั้งแรกที่นี่ที่ศาลปู่ขาว นะครับจะเป็นยังไง FC รอติดตามไปด้วยกันเลยนะครับผมไป FC เราไปบอกปู่น้ำกัน นะครับ บรรยากาศปู่อยู่ ขอบคุณ FC ด้วยนะครับผมที่ส่งบุหรี่มานะครับผม เราไปศาลมาได้กระจุดให้ปูสุหมองสุบอลในเด้อเพิ่นว่า
แต่ว่าสวนผลไม้ที่ FC เพิ่นโอนมา
ครับ
ตอนนั้นก็ต้องรอเมื่อพ่อเพิ่นทำพิธีก่อน
รอวันที่พ่อจะทำพิธีนะครับงวดนี้นะครับ รู้สึกว่าพ่อจะมาหาปู่ขาว จะมาทำพิธีขอแมน
ได้ยินว่าจังสั่น ได้ยินพ่อว่าจังสั่น ถ้าว่ามันยังผิดพลาด
แมนครับผมเดี๋ยวผมขอจบกันเด้อ
อธิษฐานปู่เด้อ ปู่เอ้ย
สิว่าขยาวสิจับเอา สาธุ สาธุเด้อปู่ขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานขอหยิบธูปเสียงทาย ธูปตัวเลข3ตัวตรงๆงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2568หรือว่ารัฐบาลไทยเด้อปู่เด้อหรือว่าเพื่อนบ้านเด้อปู่เด้อ ให้ปู่ประทานตัวเลขให้ FC เพิ่นให้เพิ่นมีโชคมีลาภได้ปู่มื้อนี้ สาธุ ได้ดอกนี้นะครับ ศาลภูเขานี่ลมเย็นดีมากเลยนะท่านผู้ชม ลมเย็นใจจอยเบิดเมื่อเลยอยู่นี่ ลมดีขนาด เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ คือเปียกๆว่าน้ำเฮียใส่บ่ เดี๋ยวผมจุดไว้เลยนะครับ ในช่วงที่ผมทำต่างๆอยู่ FC ที่เห็นอยู่ก็อธิษฐานได้เลยนะครับผม บอกกล่าวปู่ไปเลยเด้อ
หรือว่าอยาก ขอได้นะก็ได้ ผ่านกล้อง
แม่ครับ
ไปจุดธูปอยู่ที่บ้าน
ไปพร้อมๆกันเลย
จุดธูปอยู่ที่บ้านแล้วก็ปักธูปปักเทียนอย่างเฮาเลยล่ะตามความเข้าใจเฮาเนาะ แล้วก็อธิษฐาน
ตัวใดของปูในวินี่
ถึงปู่ขาวนี่ล่ะ
ของปูไม่ตัวใดนะ
นี่
หลอดมา อุ้ยขออภัยด้วย FC อันนี้มีเครื่องดื่มให้ปูด้วยนะครับ
ฟ้า
41
เลขฟ้านี่คือ 41
เลขฟ้า 41นะครับ
ฟ้าเครื่องดื่มที่ถวายปู่น่ะ 41
แม่นครับ
นี่ค่ะถูก
ส่วนวันกำหนดนะครับผมกำหนดการที่จะ ทำพิธีนะครับผมวันไหน FC ก็รอติดตามนะครับผมทางช่องผม นะครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถามพ่อแมวแล้วก็ได้
แจ้ง
แจ้ง FC ให้รับรู้กันนะครับผม หรือว่าอยากจะร่วมถวายผลไม้วันทำพิธีนะครับผม หรือว่าของเซ่นไหว้ต่างๆนะครับก็ติดต่อหาผมได้นะครับผม 082 207 8757 นะครับผม ครับวันนี้มีไหมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นของ
ไหปิงปอง
อมาตบานผมนะครับตัวนี้ ครับไหนำโชคไหโชคไหลาภของผม ติด มานำรถมานาแต่บานเลยนะครับ ไป FC ทุกท่านนะครับผมบอกกล่าวปู่ด้วยกันเด้อนะครับผม ไปพร้อมๆกันครับผมขอโชคขอลาภหน้าที่การงานนะครับผมเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกท่านก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันเด้อครับผม FC ทุกท่านครับ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อ ว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าสวนเจ้าห้วยเจ้าหนอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิวัดภูมิวาพร้อมทั้งปู่ขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่หม่องนี้มื้อนี้บ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรเป็นตัวแทนของ FC สมออกสุพรมื้อนี้ลูกหลาน มาขอแต่สิ่งดีๆขอเอาตัวดีขอเอาตัวงาม3ตัว2ตัวเด้อปู่เด้อดลจิตดล ใจประทานเอาตัวเลขให้ลูกให้หลาน
ครับ
นำไปฝาก FC ที่เพิ่นตั้งตารอคอยความหวังเนาะ
แม่นครับ
ค่ะให้เพิ่นได้มีอยู่ให้เพิ่นมีกินมีใช้ให้เพิ่นได้ถูก3ตัว2ตัวนี่จับให้มันถูกให้เด้อปู่ให้ลูกหลาน ได้หยิบได้จับอันตัวใดก็ให้มันออกมานำตัวนี้ล่ะ
แม่น มื้อนี้ก็ได้จุดธูปดอกหนึ่งแล้วเด้อปู่เด้อ3ตัวตรงๆของรางวัลที่1ของงวดประจำวันที่1กรกฎาคมพร้อมด้วย จับปิงปอง2ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อรางวัลเลขท้ายมื้อนี้ลูกหลานเป็นการขอเทื่อแรกกะขอให้มีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ มื้อนี้มันมีแนวดลจิตดลใจลูกหลานอยากมาหม้องนี้แฮงอยากมาหาปู่อยากมา ทำความสะอาดศาลให้ปู่อยากมาขอโชคขอลาภงวดว่างหันวีก็จุดธูปได้อยู่แต่ก็บ่ได้เป็นการขอไปเป็นทางการเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เริ่มมื้อนี้ก็เลยว่าสิขอให้ปู่นำแล้วมื้อนี้ลูกหลานมามื้อนี้ก็ได้นำเอาน้ำเขียวน้ำเปล่าเครื่องดื่มพวงมาลัยดอกไม้งามๆยาสูบยาม่วนมาให้ถวายปู่เด้อให้ปู่รับรู้รับทราบให้โชคให้ลาภ FC สุผู้หวังสุบอนเด้อปู่สาธุ
สาธุมาบัดนี้ลูกหลานก็มาขอส่วนตัวนี่ล่ะปู่ ขอส่วนตัวมาบ่เคยได้ขอแบบเป็นทางการจักเทื่อบ่ได้ขอเอาจริงๆจังๆจักเทื่อมาบัดนั้นก็หยิบธูปอยู่นี่ล่ะ
ไปจุดเลย
จุดเลยยกใส่หัวแล้วก็จุดเลย
เอาไปเช็คมาเดี๋ยวจดต่อบุหรี่ให้ปู่ก่อน
ค่ะก็เลย ถือว่าเข้าเพื่อนบ้าน30ตอนนั้นถึงมาตรงกับเลขของพ่อ
ครับ แม่น
เห็นบ่ที่มานั่งเว้าอยู่นี่แหมที่พ่อบอกว่า603บอกคือหยังน่ะแหม
วันนั้นเห็นกันเลยนะครับผมเห็นกันเลยเดี๋ยวมา
จ้ะ ก็เลยว่าอ้าวคือจุดธูปตรงกัน สรุปแล้วคือปู่เลาให้แต่พุ่นล่ะ
แม่น
ก็เลยว่าบัดบ่รู้ว่าจะมาออกรัฐบาล60อีก30ก็ออกไปแล้ว60ก็บ่ออกอีก ถือว่าแม่นปู่ให้แม่นแรง
สาธุ มาสูบยาเด้อปู่เด้อบัดนี้เอาไว้หม้องไหนล่ะวิ
บ่มีหนองว่างเนาะ
เอาวางนี่
ในจานนี่ก็ได้ตัว
ไหมจานเป็นตีไป
บ่เอาของไว้ซื่อๆเดี๋ยวเพิ่นก็ดับดอก เอาข้าง
สาธุเด้อปู่หลานเอาตัวเก่าออกเด้อปู่เอาตัวใหม่ใส่ให้แทน
เอาตัวเก่าหยิบตัวเก่าออกเลยตัวหอยอยู่
โอ้ใส่เข้าไปงามตัวละปู่
ปุ่นนะตั้งฟองตั้งผลไว้
บ่มันนี่เท่านี้โอ้
เออเอาออกตัวมันแห้งมันเหี่ยวหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์เครื่องนี้มันนี่บางทีตัวนึง นะครับก็รอนะท่านผู้ชม
เป็นหวัด
เนาะเข้าสู่ช่วงการรอเลขธูปนะครับผม
จ้ะ
รอเลขธูปนะท่านผู้ชม เอาสิไป ในระหว่างที่เขารอเลขธูปเดี๋ยวอธิษฐาน จับปิงปอง เนาะเดี๋ยวให้พี่เป็นคนจับปิงปอง นะครับจับปิงปองให้โชคนะครับผม ที่ศาลปู่ขาว นะครับผม ถือว่า อุ้ยบ่เห็นยังไงได้บรรยากาศแบบนี้เนาะจับปิงปอง เพราะว่าปิงปองนี้ผมเอามาแต่บ้านเลยนะครับผมเพื่อจะมา ขอกับปู่ นะครับ เอาวิให้พี่เป็นคนอธิษฐาน
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขาว8ศอกผู้ศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าสิเป็นภูมิวัดภูมิว่า เจ้าป่าเจ้าสวนเจ้าห้วยเจ้าหนองเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้สิงสถิตอยู่ในสถานที่ของบริเวณภูมิวัดอยู่ในสถานที่หม่องนี้ก็ดี ลูกหลาน ปีสุภาพรพร้อมกับบ่าวศักดิ์ ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของปู่
ครับ
เนาะ มีโอกาส ได้มาขอโชคขอลาภขอ3ตัว2ตัว ให้ปู่พาลูกหลานจับออกมาเบิ้งในไหนี่ ในหมอแองนี่
มาเองหน่อยให้โชคนี่ละปู่เอ้ย
จ้ะ ให้โชคให้ลูกให้หลานเบิ้ง
2 ตัวรางวัลเลขไทย2 ตัว
2ตัวเนาะ เลขท้าย2ตัว
งวดประจำวันที่1กรกฎาคม2568ให้วิอธิษฐานแล้วก็จับปิงปองให้โชค
นะคะ ถ้าสิแม่นตัวใดก็จับออกมาเด้อปู่
สวัสดีคุณ พนาคุณวาสนาด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมที่รับชมตอนนี้นะครับ ตัวแรกได้เลข
2
2นะครับผม ตัวแรกได้เลข2นะครับผม
เลข 2นะคะ
ชัดเจนนะท่านผู้ชมชัด
ชัดเนาะ
อ่ะอีกหนึ่งตัวนะครับผมรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2568 เลข
ปู่เอ้ยปู่
ที่ออก ผู้ให้ความ
เอาดีๆเด้อปู่เด้อ29อุ้ย
29
ออกไปแล้วแหม่
โอ้ยทำไมงอดมังหันเนาะปูเนาะ
29หรือว่า26 62ถ้า62ก็บ่แม่นออกเพื่อนบ้านเมื่อคืนแล้ว
ก็บ่เป็นหยังออกแล้วออกอีกได้
เลข9นะคะเนี่ยเลข9
เอาครูมาจับใส่กันเบิ่ง โอ้ท่านผู้ชม ปาดเห็นบ่
แต่บ่เป็นหยังออกแล้วก็ออกอีกได้
ปูแล้วให้แม่นได้อย่าลืมเลย
งวดที่แล้วว่าบ่าวศักดิ์ฝันว่าตำรวจจับ
แม่น
แต่ก็บ่แปลเลข ก็ว่ามันตรงกับเลขวันเกิดวันที่15คือที่เลขพ่อแม่เนาะก็บ่อยากไปบอกไปหลายเนาะ
แม่นครับ
เลยบ่เอาพศเจ้าของพศ29 <laughs> เลขของเขาสอง
เต็ม
เสียดายแห้ง
เลขที่ออก
29
29นะครับผมเดี๋ยวให้นึกตรงๆปุ๊บFC ครับผมดูด้วยกันเลยนะครับผมปิงปองให้โชคนะครับผมที่ศาลปู่ขาว
เทมันตรงบ่เนี่ย
ตรงๆยืดซื้อนิ่งๆ29นะท่านผู้ชมนะครับผมขอโชคขอลาภกับปู่ขาววันนี้นะครับผม
จังซี่
แคปไปเลยนะท่านผู้ชมแคปไปเลยนะครับใครเห็นก็แคปไปเลยครั้งแรกนะครับผมเป็นครั้งแรกที่เราได้มาขอตรงนี้เลย นะครับผมทุกเทื่อไปแต่ศาลทั้งอื่น นะครับผมตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม
ถือว่าขอจริงๆจังๆค่ะ
ขอจริงจังเลยกับปู่มานี่ นะครับ
ออกเด้อปู่เด้อโอเคแล้วเนาะ
บ่หูเด้อตรงกับเลขพ่อสิหูบ่
อ้าวได้ตัวนี้ล่ะยางงาม
ครับผม 29นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมแต่ฝาเครื่องดื่มได้
แต่ว่าเลข 41
41นะครับผม เลขฝาเครื่องดื่มได้41นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขที่ผมบอกว่า
อีหยัง
ผมเจอเลขโผล่ นะครับผมที่ สวัสดีคุณทิพย์ธัญญาครับ
อีหยังอยู่เนี่ยไหม อยู่ในศาลปู่ไหมดำๆนี่ไหม
ใส่
มันเป็น ก้อนๆดำๆไหม นี่ไหมนี่ เห็นไหม
เทียนมั้ย
ฮะ
บ่รู้คือกัน
อะ
4045เมื่อได้จับปูทำพิธี
มา
ขอโชคนะครับเดี๋ยวดูก่อนเด้อนะครับผม ยังไม่ทราบ
ปูนี่ให้เลขแม่นอยู่ได้ปูนี่
เดี๋ยวเรื่องทำพิธีเดี๋ยวค่อย ติดตามทางช่องนะครับผม เดี๋ยวนะครับพา FC มาดูตรงนี้ก่อน สาธุเด้อปูเด้อร้านขอโชคขอลาบเด้อมื้อนี้ ขอให้ปังๆเด้อปู
อย่าตื่นอย่าทวงอย่าถือสมถือสาลูกหลานเด้อปู่ บางเทื่อก็หูเฒ่าบ่ถึงการเนาะ
อยากร่วมผลไม้นำค่ะ
อาจสิไปหยิบอาจสิไปจับแหน่ก็
นะครับอยากร่วมผลไม้ก็ติดต่อหาผมนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์นะครับ082 207 8757นะครับใครที่อยากร่วมผลไม้อยากร่วมของเซ่นไหว้ถวายปู่ขาววันทำพิธีนะครับ082 207 8757นะครับ เดี๋ยวค่อยโทรติดต่อหาผมเด้อนะครับ แต่ว่าย่างมาหมดนี่เห็นเลขอิหยังในเสาไหม <laughs> ไปเนาะมาเขียนเลขใส่นี่ไว้น้อยเนาะ
เขียนไว้แต่เฮ็ดอันนั้นแล้ว
บ่
แม่น
249อะไรก็เกิดขึ้นได้
ตั้งแต่เฮ็ดรั้วล่ะแต่เฮ็ดรั้วล่ะ
นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ249นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับผม เลขธูปปู่ออกมาแล้ว นะครับผมงวดนี้ ชอบน้องฟุกไปไหนครับน้องฟุกไปโรงเรียนครับผม ฮะ อุ้ยเลขคือเรียงงามเทระบาทที่นี่
เด็กพี่น้องบ่
ชัดเจนไหมครับ FC ทุกท่าน เลขธูปนะครับผม เห็นกันหรือยังครับ789นะครับผมป้าดเลขเรียงอย่างงามเลยปูเอ้ย หรือว่า786นะครับผมก็อย่าลืม9กับ6ตัวเดียวกันเด้อนะครับ ใครเห็นคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เลขไหม
เนาะ789เลขเรียงกันอย่างสวยงาม
ลูกหลานมาอุตส่าห์ตั้งใจมาขอแบบจริงๆจังๆให้ออกเด้อปู่เด้อ ให้ว่าเรานั้นบ่ได้ตั้งใจขอยังออกเสย
เนาะ
เออ เห็นธูปอยู่นี่ก็เลยจับเลยหยิบจุดเลย
โอเคนะครับอ่ะสรุปตัวเลขนะครับผมเดี๋ยว
สัญญาณไม่ดีป่ะ
ให้พี่เป็นคน ถือตัวเลขให้เรานะครับผม นะครับท่านผู้ชมครับผมตัวเลขมาแล้วนะครับผมก็เป็นการนะครับผมขอส่วนตัวนะครับผมกับปู่ขาว8ศอกนะครับผมวันนี้เราจุดธูปได้789แต่เราก็กลับหัวให้เรียบร้อยแล้วคือ9กับ
จ้ะ
6นะครับผมแล้วก็ ปิงปอง ให้โชคนะครับผมก็จับได้29ก็เขียน26ให้ด้วย
จ้ะ
นะครับผมแล้วก็เลขฝาเครื่องดื่มที่ถวายปู่นี้ก็คือ41นะครับผมก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะครับผมรัฐบาลไทย1กรกฎาคมหรือว่าเพื่อนบ้านก่อนที่จะถึงวันหวยใหญ่ออกก็ สามารถนำไปเป็นแนวทางได้ ย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภพรนะครับผมก็ต้องกราบขอบคุณ FC ที่เข้ารับชม แล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหาพ่อแมว
ค่ะ
นะครับผมเพราะตอนนี้พอติดแขกหลาย FC ท่านไหนอยากจะมาไหว้ปู่ขาว อยากจะมาหาพ่อแมวนะครับผมอยากจะให้พ่อแมวช่วยทำนู่นทำนี่นะครับผมก็จับพิกัดมาเลยก็ได้นะครับผมบ้านพะเนาตำบลปราศาสตร์อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับถ้ามาไม่ถูกอะไรยังไงสอบถามผมได้ 082 207 8757 นะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์สดเป็นเท่านี้นะท่านผู้ชมครับผมสวัสดีครับ